ราคามาแบบนี้ก็แอบแพงนิดนึงว่ะ สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Xiaomi นะครับเจ้า Xiaomi Mi 12 เนี่ย ผมรู้เลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยต้องการที่จะได้ยินสิ่งนี้นะครับก็คือในเรื่องของราคานะครับราคาเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีการเปิดเผยมานะครับจากคุณอิชานอากาวาลนะครับมีการเปิดเผยผ่านทางเว่ยโป๋มาเรียบร้อยแล้วนะครับ และทาง Twitter ด้วยนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่คนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้ทิ้งตอนนี้นี่ครับสิ่งที่เรารู้กันเนี่ยก่อนที่จะเปิดตัวเนี่ยนะครับในช่วงของเย็นๆนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของราคาสเปคกล้องต่างๆนะครับตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรารู้กันเพิ่มเติมนะครับมีการอัปเดตมาเนี่ยก็คือในตัวของ Mi 12 Pro เนี่ยนะครับจะได้ใช้เซ็นเซอร์ 50 ล้านเมกะพิกเซลทั้งหมดเนี่ย3ตัวติดอยู่ด้านหลังเลยนะครับทั้งที่เซ็นเซอร์หลักเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวอย่างที่ผมบอกไป IMX 707 นะครับเซ็นเซอร์ใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Ultra Wide แล้วก็ Telephoto เนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้ใช้ 50 ล้านเมกะพิกเซลทั้งหมด ส่วนข้อมูลต่อมาที่สามารถ confirm ได้เลยนะครับก็คือในเรื่องของชาร์จเร็วนะครับชาร์จไวเนี่ยในตัวของ Mi 12 เนี่ยจะอยู่ที่ 67 วัตต์ Fast Charging แบบเสียบสายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้แบบ Wireless เนี่ยก็สามารถชาร์จได้ไวถึง 50 วัตต์ Fast Charging เลย และในส่วนของตัว Pro เนี่ยนะครับก็จะได้ใช้ความเร็วเนี่ยการเสียบชาร์จนะถึง 120 วัตต์ Fast Charging เลย นิดนึงนะครับในเรื่องของสเปคหน้าจอของตัว Mi 12 Pro เนี่ยตัวนี้เนี่ยความขนาดใหญ่ของมันเนี่ยใหญ่ขึ้นมาถึง 6.73 นิ้วนะครับตัวนี้เนี่ยรองรับ 120 Hz refresh rate ด้วย และก็เป็นจอแบบ 2K หรือว่า QHD Plus นั่นเอง และสิ่งที่ทุกคนเนี่ยนะครับรอคอยมานานเนี่ยก็คือในเรื่องของราคานะครับแต่ก่อนจะไปถึงราคาอีกนิดนึงนะครับคือตอนนี้เนี่ยทาง Xiaomi มีการเปิดเผยมาว่าจะมีการเปิดตัวนะครับเจ้า Mi 12X มาด้วยนะครับเจ้าตัว Mi 12X คืออะไรมันก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัว iPhone รุ่นมินิอ่ะนะครับมันก็คือเป็นรุ่นที่ ต่ำสุดนะครับแต่ว่าสเปคเนี่ยเรือธงนะไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับโดยที่เราจะพูดถึงในเรื่องของราคาของเจ้าตัว Mi 12X กันก่อนนะครับผมขออนุญาตใช้ตัวช่วยนิดนึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างข้อมูลมันค่อนข้างที่จะละเอียดพอสมควรนะครับโดยที่เจ้าตัว Xiaomi Mi 12X เนี่ย ราคานะขั้นต่ำสุดเลยนะครับก็คือตัว RAM เนี่ย8 GB ROM 128 GB นะครับตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 3,499 หยวนนะครับถ้าเกิดว่าเราตีเป็น US ดอลลาร์เนี่ยก็จะอยู่ที่ 550 เหรียญ US ดอลลาร์ ก็คือราคาถ้าเกิดว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 16,000 บาท 17,000 บาทอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัวที่เล็กที่สุดน้อยที่สุดมินิที่สุดนะครับ ก็คือเจ้าตัว Mi 12X นะครับ ส่วนราคาเนี่ยเราพูดถึงความจุนิดนึงดีกว่า ความจุเนี่ยมีที่ผมบอกนะครับเป็น RAM 8 แล้วก็ ROM เนี่ย128 GB นะครับ แล้วก็เป็น RAM 8 ROM เนี่ย256 GB แล้วก็สุดท้ายนี่ก็จะเป็น RAM 12 นะครับ ROM เนี่ยอยู่ที่ 256 GB ราคาอันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 4,000 หยวนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเงินไทยเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัวท็อปสุดของตัว Mi 12X ส่วนรุ่นนี้นะครับคาดว่าจะเป็นรุ่นยอดนิยมเลยเนี่ยก็คือเจ้าตัว Xiaomi Mi 12 นะครับ ตัวนี้เนี่ยในตัวของ RAM 8 GB แล้วก็ ROM เนี่ย126 GB เนี่ย 128 GB อะไรอ่ะพี่น้อง โอเค ในเรื่องของราคานะครับจะอยู่ที่เริ่มต้นนะอยู่ที่ 4,299 หยวนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะอยู่ที่ ประมาณ 22,000 บาทประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดตีเป็น US ดอลลาร์เนี่ยจะอยู่ที่ 675 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีมาด้วยกันเนี่ย3ความจุนะครับ ก็คือ 128 GB 256 GB นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นตัว RAM 12 GB แล้วก็ ROM เนี่ย256 GB ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 4,999 หยวน หรือว่าถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเงิน ไทยเนี่ยก็เอา 5 คูณเข้าไปง่ายๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 25,000 บาทประมาณนี้ของตัวท็อปของ Mi 12 เหนื่อยไหมผมก็เหนื่อยนะครับ โอเค แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหยุดไม่ได้ เจ้าตัว Mi 12 Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ย ตัว RAM 8 GB แล้วก็ ROM เนี่ย128 GB เนี่ยจะอยู่ที่ 4,999 หยวนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็คูณ 5 อย่างที่ผมบอกไปนะครับพอคูณเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 25,000 บาทนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าตีเป็นเงินเหรียญ US ดอลลาร์เนี่ยจะอยู่ที่ 785 เหรียญ US ดอลลาร์ขอโทษนะต้องพึ่งโพยนิดนึงนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว RAM 8 GB ROM 256 GB จะอยู่ที่ 5,299 เหรียญ US ดอลลาร์ ผิดหยวน 5,299 หยวนนะครับ และสุดท้ายเนี่ยนี่คือตัวท็อปสุดของอีเวนต์ของงานนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัว Mi 12 Pro RAM 12 GB ROM 256 GB นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 5,699 หยวน แล้วก็ถ้าเกิดคูณ 5 เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นประมาณ 28,500 บาทนะครับ อยู่ที่ประมาณนี้ก็คือราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวย คือราคาไม่เกิน 30,000 ในงานนี้เนี่ยครับก็ยังมีการเปิดตัว Xiaomi Mi Buds 3 ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาก็น่ารักเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ 499 หยวน หรือว่าถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเงิน US ดอลลาร์อยู่ที่ 78 เหรียญ US ดอลลาร์หรือถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเงินไทยเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ 2,500 บาท มาย้ำเน้นย้ำกันอีกทีนะครับในเรื่องของวันเปิดตัวนะครับเวลาช่วงเวลาเปิดตัวเนี่ยเป็นวันนี้นะครับ 28 ธันวาคม 2021 นะครับส่วนช่วงเวลาเนี่ยก็คือในกำหนดการจีนของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1 ทุ่มครึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเวลาของไทยเราเนี่ยก็คือย้อนเวลากลับไปชั่วโมงหนึ่งก็คือเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6 โมงครึ่งนะครับทุกคนคิดว่า ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากแค่ไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้ อันนี้นี่ถือว่าเป็นข้อมูลสำหรับคนที่ไม่ได้ดูงานเนี่ยก็ถือว่ามาดูที่นี่ก่อนได้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมีการสรุปอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ย สำหรับราคาที่หลุดออกมาเนี่ยนะครับยังไม่มีการ confirm นะตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับแต่ถือว่าเราสามารถเอาเจ้าตัวตรงนี้เนี่ยมาใช้เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูอีเวนต์เนี่ยหรือว่าสนใจที่จะอีเวนต์สดๆไลฟ์สดเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาเผื่อผมจะทำเป็นไลฟ์สดแล้วก็ดูไปด้วยกันได้นะครับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันนะครับในคลิปหน้า อ๋อแล้วก็ตกไปนิดนึงนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับเจ้าตัว Mi 12 Ultra เนี่ย ในรอบนี้เนี่ยถามว่าเห็นถามกันมาเยอะมากนะครับคือรอบนี้เนี่ยยังไม่เปิดตัวในวันที่ 28 นี้นะครับแต่เชื่อว่าภายในอีกไม่กี่วันเดือน 2 เดือนหน้าเนี่ยนะครับมีข่าวออกมาแน่นอนสำหรับเจ้าตัว Mi 12 Ultra ตัวนั้นแหละคือตัว flagship ตัวจริงของตัว Xiaomi เขานะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับก็ถ้าเกิดว่า ผิดพลาดประการใดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับเราไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสริร์นะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมอะไรก็แชร์ subscribe แพงไปนิดหนึ่ง